อืม
อืม
อืม อืม
ตัวเอง
ว่าไง
เขาหิวอะไรแบบ ที่มันอร่อยอร่อยแต่มันไม่ใช่ข้าวอ่ะ
ไม่ใช่ข้าวใช่ไหม
ใช่
หรอโอเคนั้นเราไปทำกินกัน <laughs> ตัดขอบออกทั้งสี่ด้านเลยเราไม่เอาขอบ อันนี้ก็เป็น
ชีสแผ่น
ใช่ชีสแผ่นนี่ วันนี้เราจะกินชีสแผ่น เมนูรอบดึกอีกแผ่นหนึ่งแปะเข้าไป
อย่างนี้เหรอประกอบใช่ไหม
ใช่ แล้วก็แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งสามเหลี่ยม โอเค ใช้น้ำบีบปิดค้างนั่นแหละบีบ บีบขนมปังให้ติดกันเลย นี่ ใช้แล้ว เดี๋ยวเราชุบไข่ด้วยเดี๋ยวเราชุบไข่ ปึ๊บ นี่
แปะเลยใช่ไหม
ใช่แปะเลย
อย่างนี้เลย
อ่าใช่อย่างนั้นแหละนี่
ชึบ
ใช่แล้ว อ่านั่นแหละไปเดี๋ยวเราไปทอดกินกัน
อ่ากระทะร้อนแล้ว
ไปเดี๋ยวเราใช้เตาถ่านนี่แหละ ใส่สองอันไปเลยไปตัวเอง อืมไปโอ้ น่ากินมาก
กำลังน่ากิน
ใช่ไหม
ใช่
อืม ต้องอร่อยแน่ๆเลยเนาะ นี่แหละ
ต้องลองชิมดูก่อน
เมนูรอบดึก ใช่ อันนี้ก็ครอบไปเอาลงไปทอดให้หมดเลย ขอบขนมปังแล้วก็เอามาทอดด้วยทอดให้กรอบๆไปเลย แล้วเราก็มาราดนม โหราดนมข้นแบบหืมไปราดให้ทั่วเลย
อืม
เมนูรอบดึกเมนูของหวาน พอไหม
พอไหม
โอเค
มาลองชิมกันรสรสชาติจะเป็นยังไง
อ่ะลองชิมดู อือหือ เป็นไง
อืม มันมันหวานอร่อย
อืม
อืมอร่อยมาก
อืม อือหือ
เป็นไง
อร่อยนะ เมนูของหวานรอบดึก
พอได้ไหม
อืมดีเลย อืม อืม อืมอืม
อืม
อืม หวาน
อืมอร่อยอยู่นะ
อืม
ได้ได้
ถือว่าทำกินได้นะ อืม ขนมปังทอด อืม เหมือนโรตีเลยเนาะ
อืม
อืม
แต่อันนี้มันมันชีสไง
มันชีส
อืม
อืม อืม โอเคไหม
โอเค